สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง สิบ ที่สุด Channel ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับการจัดอันดับ สิบ อันดับในเรื่องที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ สิบ โรงพยาบาลที่มีบุคลากรทางการแพทย์มากที่สุด ซึ่งเป็นข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข เริ่มที่อันดับ สิบ โรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์ มีบุคลากรทางการแพทย์ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คน อันดับ เก้า โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีบุคลากรทางการแพทย์ สองพันหกสิบเจ็ด คน อันดับ แปด โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีบุคลากรทางการแพทย์ สองพันสองร้อยสามสิบสาม คน อันดับ เจ็ด โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี มีบุคลากรทางการแพทย์ สองพันสองร้อยห้าสิบ คน อันดับ หก โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา มีบุคลากรทางการแพทย์ สองพันสี่ร้อยสาม คน อันดับ ห้า โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ มีบุคลากรทางการแพทย์ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ คน อันดับ สี่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีบุคลากรทางการแพทย์ สองพันแปดร้อยหก คน อันดับ สาม โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีบุคลากรทางการแพทย์ สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน อันดับที่ สอง โรงพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีบุคลากรทางการแพทย์ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน อันดับที่ หนึ่ง โรงพยาบาลศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มีบุคลากรทางการแพทย์ หกพันเจ็ดร้อย คน